เราใช่หรือไม่ที่ต้องการที่จะเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้คนโดยมากค่ะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้ และทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิด ไม่ได้เป็นไปตามแบบแผนนะคะ ที่จิตวิญญาณหรือโซแพนของเราตั้งใจนะคะ วางไว้ด้วยความรักความอิสระทำให้เราเกิดความสับสนค่ะ ดังนั้นปัญหาแรกที่ทุกคนมีเลยก็คือ เราค่ะ แยกความคิดกับความรู้สึกไม่เป็น โดยมากเรามักจะอยู่กับความคิด ย้ำคิด คิดวิเคราะห์ คิดแล้ว คิดอีก คิดให้ละเอียด เพื่อที่เรา คิดว่าเราจะได้คำตอบที่มันยิ่งใหญ่สุดยอด แต่รู้ไหมคะว่าคำตอบที่ใช่นะคะ สิ่งที่ใช่และใช่และสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณนั้น ไม่ได้ผุดมาจากความคิดค่ะ แต่ผุดมาจากความรู้สึก ดังนั้นเริ่มแรกเราควรจะต้องแยกให้ออกก่อนว่าความคิดเป็นเช่นไร โดยวิธีการก็คือเราควรถามตัวเองอะค่ะ ปัจจุบันเนี้ยฉันรู้สึกอะไรอยู่ ฉันรู้สึกอะไรอยู่ วิธีการจะรู้สึกนั้นง่ายมาก เวลาที่เราคิดสังเกตดวงตาเรา มันก็จะมองไปนู่น ไปซ้ายไปขวาไปบน แต่ถ้าเราอะค่ะ ตั้งใจที่จะรับรู้ว่าปัจจุบันนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร บางทีเราอาจจะหลับตาและรับรู้ความรู้สึกไปที่ใจ หรือ หลบตาค่ะ ก้มลงต่ำลง มองมาที่ภายใน แม้เราจะไม่ได้หลับตาก็ตาม แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเค ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร เมื่อเราจับความรู้สึกได้แล้ว โอเค ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกมีความปรารถนาบางอย่างที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้ เมื่อนั้นนะคะ ไอเดียมันก็จะมา เพราะเวลาที่เราอะค่ะ เอาจิตกลับมาที่เรา น้อมรับ ตั้งใจ ปัจจุบัน ณ ความรู้สึกนั้น ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร โอเค ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกเศร้า สับสน วุ่นวายมากเลย ให้เราคุยกับความสับสนวุ่นวายนั้น ทำไมเธอถึงวุ่นวาย เธอท้อแท้เรื่องอะไร เธอเจ็บปวดเรื่องอะไร เธอกลัวเรื่องอะไร แล้วเมื่อนั้นค่ะ ตั้งใจฟังความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงกลัว ทำไมเขาถึงกำลังรู้สึกแบบนี้ เมื่อเราอะค่ะ ยอมรับกันและกันไปเรื่อยๆ จะเกิดสภาวะคือสงบใจมากยิ่งขึ้น เหมือนเราสามารถปลดล็อกตัวเองได้ระดับหนึ่ง และเมื่อนั้นค่ะ สมาธิจะเกิด สมาธิจะเกิดก็คือเราจะรู้สึกสงบใจ อิ่มเอมใจ และถ้าเราอยู่ในสภาวะนั้นอีกสักพักหนึ่ง ถ้าคนที่เคยเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอยู่แล้ว นอกเหนือจากสภาวะสงบใจจะรู้สึกถึงความรักบริสุทธิ์ที่ พุ่งขึ้นมาจากข้างในตัวเรา ไม่ได้มาจากภายนอก พุ่งขึ้นมาค่ะ และสิ่งนั้นคือปัญญา และปัญญานั้นแหละมาจากจิตวิญญาณที่ต้องการจะสื่อสารบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเธอควรทำเช่นไร ดังนั้นนะคะ ฟังทบทวนนะคะ คลิปนี้หลายๆรอบเลย และนอกเหนือจากนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณตัวเองได้เลย ความคิดจะมาจากนะคะ การวิเคราะห์ย้ำคิดย้ำทำซึ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไป แต่ก็ไม่ได้ผิดเสมอไป เพราะว่าเขาจะมาจากประสบการณ์เก่าๆ ความเชื่อเดิมๆนะคะ สิ่งที่เขาเคยเชื่อ สิ่งที่เขาเคยเชื่อมาในอดีต สั่งสมมาจนเป็นความวิเคราะห์ เป็นความรู้ปัจจุบัน ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไป ถ้าเราเปิดใจอะค่ะ ปัญญาแท้ ปัญญาบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเรานั้นน่ะยิ่งใหญ่มาก และไม่เคยโกหกเรา และถ้าเราเรียนรู้ไปละเอียดอีก เราจะรู้เลยว่าความรู้สึกนะคะ ก็จะมีความรู้สึกที่หลอกเราก็มี เพราะเป็นความรู้สึกที่เกิดหลังจากเราคิด แล้วทำให้เรารู้สึก อันนี้เรียกว่าความรู้สึกที่เป็นมายา และความรู้สึกที่มาจากจิตวิญญาณ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะ ครูถ่ายทอดไว้ในละเอียดแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่อง วิธีแยกความรู้สึกที่มาจากความคิด และจากจิตวิญญาณ ซึ่งสองสิ่งนี้ต่างกัน ครูอยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจตัวเองโดยเริ่มต้นจากแยกให้ได้ก่อนนะคะ ว่าตอนเนี้ยฉันกำลังคิดหรือฉันกำลังรู้สึกอะไร นี่คือทางเริ่มต้นค่ะ ที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่รัก สวัสดีค่ะ